ตอนนี้นะคะก็เป็นการตั้ง trigger เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ชื่อว่า Demo Test นะคะ โดยจะทำการรันเมื่อตอนหกโมงครึ่ง Next run time ก็จะเป็นการนับถอยหลังนะว่า อ่า process เราอ่ะจะรันในอีก สอง ชั่วโมง
สวัสดีค่ะ พบกับมดนะคะ ในรายการ Automation Classroom อี พี นี้นะคะ เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ Orchestrator ค่ะ Orchestrator คืออะไร Orchestrator นะคะ จะเป็น Web Application ค่ะ ที่สามารถเข้าผ่าน Web Browser ได้โดยที่ไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมใดๆ มีหน้าที่เหมือนกับศูนย์กลางการจัดการการควบคุมการทำงานของ Robot ค่ะ ให้เป็นไปตามที่เราต้องการนะคะ นอกจากนี้นะคะยังสามารถตรวจสอบติดตามการทำงานของ Robot ได้อีกด้วยค่ะ และในวันนี้นะคะเราจะมาพูดกันถึง สาม หัวข้อด้วยกันค่ะ ก็คือการเชื่อมต่อ Robot Asset และ Trigger ค่ะ
หัวข้อแรกที่เราจะพูดถึงนะคะ ก็คือการเชื่อมต่อ Robot ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องทำการล็อกอินเข้าสู่ cloud dot uipath ก่อนค่ะ เมื่อล็อกอินเสร็จแล้วนะคะ เราจะเริ่มจากการสร้าง Machine ค่ะ ให้เราไปที่แท็บ Machine นะคะ ทำการคลิก Add a new machine Type เป็น Standard Machine ค่ะ ในส่วนของ Column Name ตรงนี้นะคะ เราจะใส่เป็นชื่อ Computer Name ของเครื่องเราค่ะ เราสามารถดูชื่อ Computer Name ได้จากการที่ไปที่ This พี ซี คลิกขวา Property ค่ะ ให้เราทำการ Copy ชื่อ Computer Name เรา และนำไปวางในช่อง ตอนนี้นะคะเราก็จะได้ Machine ที่มีชื่อเดียวกับชื่อ Computer Name ของเราแล้วนะคะ ให้ทำการ Copy Machine Key เก็บไว้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นขั้นตอนของการสร้าง Robot ค่ะ ให้ไปที่โฟลเดอร์ Default นะคะ คลิก Robot ค่ะ ทำการคลิก Add Robot ค่ะ Type เป็น Standard Robot นะคะ ให้เราเลือก Machine Name ตรงนี้เดี๋ยวเราจะตั้งว่า อาร์ พี เอ Test นะคะ Type เราต้องเลือกเป็นประเภท Unattended Robot นะคะ Domain Username ตรงนี้นะคะ ให้เราพิมพ์คำว่า Command Line ในส่วนของการ search นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า who am I enter ค่ะ ให้เราทำการ Copy นะคะ มาวางในช่องได้เลย จากนั้น Password ก็คือ Password การเข้าเครื่องของเรานั่นเองค่ะ คลิก Create ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะได้ทั้ง Machine และ Robot เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้สังเกต status ตรงนี้นะคะ จะเป็น Disconnect นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการ Connect ค่ะ ให้พิมพ์คำว่า Assistant ค่ะ จากนั้นให้ไปที่ Preference นะคะ ไปที่ Orchest Setting นะคะ ตรง Connection Type นะคะ ให้เราเลือกเป็น Machine Key ค่ะ ยู อาร์ แอล ให้เรากลับมา Copy ยู อาร์ แอล บน Web Browser นะคะ ส่วน Machine Key ก็ที่เรา Copy ไว้เมื่อสักครู่ค่ะ จากนั้นให้กด Connect ค่ะ เมื่อ Connect สำเร็จแล้วนะคะ จะเห็นว่า Status บน Assistant เองนะคะ จะขึ้นเป็น Connected นะคะ และในตัว cloud dot uipath ในตัว Orchest เองนะคะ ก็จะขึ้นเป็น Available ค่ะ ตอนนี้เราก็ทำการเชื่อมต่อ Robot เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยหัวข้อถัดไปที่เราจะพูดถึงนะคะ ก็คือการใช้ Asset บน Orchestrator ค่ะ วิธีการใช้ Asset นะคะ ก่อนอื่นเลยเราต้องทำการสร้าง Asset ก่อนค่ะ ให้เราไปที่แท็บ Asset ค่ะ จากนั้นนะคะไปที่ Add Asset ค่ะ ทำการ Create New Asset นะคะ ให้เราตั้งชื่อ Asset ของเราเลยนะคะ อันนี้เราก็จะตั้งว่า U I Bank Credential นะคะ ซึ่ง Asset ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองทำเพื่อเก็บ username และ password ค่ะ Type นะคะก็จะมี สี่ type ด้วยกันนะคะ ในกรณีนี้นะคะ ในเมื่อเราจะสร้าง Asset เพื่อมาเก็บ username และ password นะคะจำเป็นต้องระบุ type เป็น credential ค่ะ ให้เรากรอก username และ password ลงไปนะคะ จากนั้นคลิก create ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะได้ asset ที่ชื่อว่า U I Bank Credential Type Credential ที่มีไว้เก็บ username และ password แล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาสอนวิธีการดึง asset ตัวนี้ไปใช้งานกันนะคะ ให้เรา copy ชื่อ asset name ไว้นะคะ จากนั้นไปเปิด UiPath Studio ได้เลยค่ะ เมื่อเราเปิด UiPath Studio เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราไปที่ Activity และพิมพ์คำว่า Asset ค่ะ เราจะเห็นว่าการเรียกใช้ Asset บน Orchestrator นะคะ จะมี สอง Activity ด้วยกันก็คือ Get Asset และ Get Credential ค่ะ Get Asset นะคะ จะมีไว้สำหรับใช้ดึงค่า type Boolean Text แล้วก็ Integer ค่ะ ส่วน Get Credential นะคะ ก็ตรงตัวเลยค่ะ มีไว้สำหรับ type Credential ก็คือสำหรับ username หรือ password นั่นเองค่ะ ในกรณีนี้นะคะ ก็คือเราสร้าง asset ที่เป็น type credential เราจึงจำเป็นต้องใช้ activity ที่ชื่อว่า get credential ค่ะ เราก็สามารถลากมาวางในส่วนของ sequence ได้เลยนะคะ เราจะเห็นว่าในส่วนของ Input นะคะ ตรงนี้ค่ะ เราต้องกรอกชื่อ Asset ที่เราตั้งไว้บน Orchestrator ค่ะ ต้องตรงกันนะคะ และ Output นะคะจะแบ่งออกเป็น Password และ Username ค่ะ Password นะคะจะเป็น type secure string ค่ะ ส่วน Username นะคะจะเป็น type string ค่ะ วิธีการใช้งานนะคะ ก็แค่เราประกาศตัวแปรนะคะ ขึ้นมารับ Output นะคะ จากนั้นก็สามารถเรียกใช้งานได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองรัน demo ดูนะคะ Robot จะทำการกรอก username และ password โดยค่าตรงนี้นะคะ จะเป็นการดึงมาจาก Asset บน Orchestrator ค่ะ ตอนนี้ก็ทำการล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลอง Publish Package ขึ้นไปยังบน Orchestrator กันนะคะ เพื่อใช้สำหรับการตั้ง trigger ในหัวข้อที่ สาม ค่ะ วิธีการ Publish นะคะ ก็ไปที่ Publish ค่ะ จากนั้นนะคะ ก็จะมีหน้าต่างของ Publish Process ขึ้นมานะคะ ก็จะแสดง Package Name นะคะ แล้วก็ Version ค่ะ ให้เราคลิก Next นะคะ ในส่วนของ Publish to นะคะ ก็ให้เป็น Orchestrator Tenant Process นะคะ จากนั้นก็คลิก Publish ได้เลยค่ะ เมื่อ Publish สำเร็จแล้วนะคะ ก็จะมีหน้าต่างแสดงแจ้งเตือนว่าอ่า Process Publish successfully แล้วนะคะ ให้เรากดโอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับไปดูกันที่ Orchest นะคะว่าแพ็กเกจที่เรา Publish ไปจะอยู่ตรงไหนนะคะ แพ็กเกจที่เรา Publish ไปนะคะ จะอยู่ในส่วนของ Tenant ค่ะ แล้วก็ไปที่แพ็กเกจค่ะ อันนี้ก็คือแพ็กเกจเมื่อสักครู่ที่เราทำการ Publish ขึ้นไปนะคะ สามารถ view version ได้นะคะ ว่าตอนนี้เวอร์ชันที่เรา Publish ขึ้นไปอะเวอร์ชันที่เท่าไหร่แล้ว อันนี้ก็บอกว่าเมื่อสักครู่นะคะ เป็นเวอร์ชันที่ หก แล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการเข้าสู่หัวข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือการตั้ง trigger ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะทำการตั้ง trigger นะคะ เราต้องทำการ add process ก่อนค่ะ วิธีการ add process นะคะ ให้เราไปที่ automation ค่ะ จากนั้นนะคะ ไปในส่วนของ tab process ค่ะ และคลิก add process ค่ะ ให้เราเลือก package นะคะ จากนั้นก็คลิก next ค่ะ แล้วก็ next ค่ะ แล้วก็คลิก create ได้เลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เราต้องไป set robot ของเราก่อน ก็ไปที่ environment นะคะ อันนี้เราก็สร้างมาแล้วว่าเป็น dev ศูนย์หนึ่ง ให้เราไปที่ manage ค่ะ ติ๊กเลือก robot ที่เราสร้างไว้นะคะ ทำการอัปเดตค่ะ เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปในส่วนของแท็บ Trigger ค่ะ ให้เรากดคลิก Add New Trigger ขึ้นมานะคะ อันนี้ให้เราตั้งชื่อว่าชื่อของเราจะตั้งว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวเราจะตั้งว่า demo test ให้เราเลือก Process ตรงนี้ก็เลือกแล้วสามารถตั้ง Job Priority ได้นะคะ Time Zone เราก็ต้องเปลี่ยนให้เป็น Bangkok ความถี่นะคะ ก็จะมีเป็นนาที เป็นชั่วโมง เป็นวัน เป็น weekly เป็น monthly ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองมาตั้งเป็น daily นะคะ ก็คือเราจะให้ job ของเรานะคะ รันตอนหกโมงครึ่งเราก็ใส่ไปเลยว่า สิบแปดสามสิบ จากนั้นให้กด add นะคะ ตอนนี้นะคะก็เป็นการตั้ง trigger เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ชื่อว่า Demo Test นะคะ โดยจะทำการรันเมื่อตอนหกโมงครึ่ง next run time ก็จะเป็นการนับถอยหลังนะว่า อ่า process เราอ่ะจะรันในอีก สอง ชั่วโมง ค่ะ แท็บต่อไปที่เราต้องมาทำความรู้จักนะคะ ก็คือแท็บ job ค่ะ แท็บนี้นะคะจะเป็นแท็บที่แสดงรายละเอียดการทำงานของ job ต่างๆ ค่ะ ก็จะบอกว่าสถานะอะไร ตอนนี้มี success มี fail มี pending มี running ค่ะ จะบอกว่าแบบใช้เวลาเท่าไหร่ ใช้ robot ตัวไหน โดยแท็บนี้นะคะ นอกจากจะเอาไว้ดูการทำงานของ robot แล้วนะคะ สามารถสั่งรัน manual ได้ด้วยค่ะ วิธีการรัน manual นะคะ ให้เราคลิกไปที่ Start ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเลือก Process ค่ะ เลือก Robot จากนั้นกด Run ค่ะ สถานะเริ่มแรกนะคะ ก็จะเป็นแบบ running ค่ะ ตอนนี้ก็ robot ก็กำลังรันนะคะตอนนี้ก็ทำการรันเรียบร้อยแล้วนะคะ สถานะจาก running นะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็น success ค่ะ กรณีที่มันมี error exception ต่างๆนะคะ เราสามารถ view ได้ค่ะ โดยการคลิก view log ค่ะ ในส่วนของ log ตรงนี้นะคะ ก็จะบอกว่า job ของเรานะคะ เริ่มเมื่อไหร่ จบเมื่อไหร่ หรือว่ามีพวก exception message อะไรมั่งค่ะ หรือเราสามารถไปดูได้ที่แท็บ log เหมือนกันค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดเหมือนกันเลย
ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ขอฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลาสเรียนของเรา หรือหากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการทำงานของ อาร์ พี เอ สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ